ฮัลโหลสวัสดีผม Willy ขี้ขาดัก <laughs> อะไรของกูวะ
พี่เข้าแขนด้วยดู
เขาแขน
ได้เบาได้เบา
มึงก็ออกแขนสิเราให้เซน่าไปชวน
เดี๋ยวพี่ไม่เชิญแขนผมอะ
เอา ไอยศบังนี่ไข่เตะมันออกสิ
เดี๋ยวพี่ไม่เชิญแขนผมอะ
เอาอะไรมึงเดี๋ยวใครออกใครออกเมื่อกี้ใครออก
ผมจะออกแขนนะ แล้วพี่เชิญผมเข้าแขนไหมเนี่ย
หมาเอาชิบหายแล้วกู
เฮ้ยแล้วมึงกดไหม
กด
แล้ว
อ้าวไอชิบหาย
เอาชิบ
มันจะสู้
โอ้โห
หาย
กันยังไง
กดทำไมวะ
ไม่รู้
ไม่รู้ กดค้างไว้
เราต้อง ตดเอ้ยเอ้ยตดเอ้ยกดถูกแล้ว กดตามผิดลูกไอ้ฮานี่มา
ไอ้เฮียนี่พูดมาไอ้สัตว์กูจะฟังเสียง น่ะ
ยาวขนาดนั้นเลยฮะเอ้ย
ฟังเสียงกูเหยียบโซฟาเนี่ยกูเหยียบ
ตบปากดิตบ
นะ
โซฟา
ปากมันดิตบปากมันดิ
ไอ้แค่นี้ขี้ไม่ขาดากไอ้สัตว์เอ้ย
ตบปากตบปากตบไหมตบไหม <laughs> ไอ้เฮียเสียงเฮียอะไรคนผู้ชมบอก โอ้โห
เนี่ยเห็นถังไหม
โอ้โห
ถังสีแดงอะ
มาแล้วครับสามบ้างแบกครับสามบ้างแบก
นั่นกองกลมอะ
ให้ผมแบกเหรออ๋อพี่ตุ๊กเค
ปาระเบิดสุดไปแล้วแล้วมึงก็ยังบังอยู่ในไอ้สัตว์ไอ้
เฮ้ยเราอยู่เอเราอยู่เอ
มาทำเฮียอะไรเอของกูไอ้สัตว์ เอกูซื้อมาแพง
ซื้อเฮียอะไรมึงต่อยกับกูเปล่าเฮ้ย
เอามาต่อยกูเบ้าไอ้เฮียเนี่ยมาต่อยเลย
มา
อ๋อไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไรสัตว์ละช่วยกันว่อไอ้เฮีย เอายิงหาพอมึงล่ะ
ยิงให้ถังแตกอะแล้วมันก็ตาย
เนี่ยไอ้เฮียกูตายเลย เฮ้ยเล่นดีๆดิเฮ้ย
ตายอะ
บัสเล่นดีๆ น่าอยากได้ปืนพี่ตุ๊กเถอะเอ้ยปืนแม่งเฟี้ยวเหมือนอาร์คอะ อาร์คดัดแปลง
พี่เดี๋ยวมันนี่กูไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหหลังก็มา ไม่มีใครดูให้กูเลยอะ
สวย เดี๋ยวเอาเคี้ยวเกี้ยวหีแม่งไอ้เหี้ย
อ๋อ
เก่งมากใช่ไหมมึงอีดอก
Bomb has been planted.
เคี้ยวเกี้ยวหำแม่งเลย ไอ้เหี้ยติดเลดติดเลดเซนเซอร์เอา
โอ้โหสไน
เอ้ย เอ้ยเอาวะเอาวะ
นี่ของจริงของ
ของจริง
กูเลยกู
จริง
ของจริงติงนางตังนิงชิกะโปกลิงชิกะโปกลิง
สไนมาละสไนมาละมาละมาละ
ยังไงก็ยิงไม่ทัน
Bomb defused.
เออ
เย็ดเค
บอบเบอร์
เออใช้ได้
ของจริงครับของจริง
ของจริงสับบังแบกเอ้ย
เย็ดหน้ามาเดี๋ยวกูส่งให้อย่าว้าวใส่กู
ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า ไม่เงยเสียงระเบิดก็กบเกลื่อนเหลือเกิน ใครยิงถัง พี่เปรมปะ
ไม่รู้ ผมไม่รู้เหมือนกัน
มาแล้ว แล้วมาแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยมีเทคนิคกูเนี่ยเดี๋ยวว่ากูมั่ง โอ้ยเหี้ยสีฟ้าเขาเอาสองอันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงเลนพี่บูมพี่บูม
โอ้ยเหี้ยในเอ
สวย
รถถังรถถังรถถัง
ในเอในเอ ในเอในเอ
L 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 ไอพี่บูม ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอายี่โอ้โห
กูเนียนนี่กูเนียนกูเนียน
แก้เลยแก้
ช่วยยิงหน่อย ตาย
อีตุ๊ดยิงดิ
โอ้ยเอาเคียวเกี้ยวไม่ได้เฮ้ยเสียดายเฮียเจ้า
โอ้โห เอาดีครับไม่ประมาทครับเดี๋ยวแพ้
ไม่ถ้าเมื่อกี้เอาเคียวเกี้ยวนี่แม่งตายแล้วนะ
โอ้ย เอ้ยอย่าพูดเลยเคี้ยวเกียวยาดิชาเด้อ
<laughs> เคียวเกี้ยว เคียว
มันต้องเคี้ยวเกียวขาวไอ้เหี้ยนี่เคี้ยวเกียวยา
ระเบิดสูตร
จังซี่จังซี่เมืองถอนจังซี่เมืองถอน
เฮ้ยมึงมาห้องไม้เป็นเพื่อนกูหน่อยสโมกเอ รอแม่งดัน L มาแล้วกู intercept
เฮียกูปาระเบิดไปแล้วโอ้ยเฮียมึงออกไปดิเดี๋ยวท่าเดี๋ยวท่าโอ้ยเฮียเขียว
เฮ้ยยาวยาวมาบันไดบันได
ไอ้สัตว์ เฮียก็ไม่บอกเลยว่าบันไดมา
ไอ้เฮีย B มา B สองตัวเลยเมื่อกี้เห็น
บันไดบันไดบันไดนี่
สวย
บันไดนี่บันไดนี่บันไดนี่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 
น่าช็อต
บีนี่บีเนาะ
เอาติดอีกพี่เป๊
โอ้โหหมูไปใส่ลูกปืนเนาะ
พี่เปรมบอกผมทำอะไรผิด ทำไมต้องทำร้าย
พอมารู้ตัวนี่มันมาลุมเลยอะ
ตุ๊กเคของจริงนะคะผมสามบั้ง
ตอนบ้างหีแตก แล้วก็กำลังจะตายในพริบตา เอ้ย
ตุ้มระเบิด headshot
เอ้ยใช้ระเบิดถังได้ไหมหรอ ได้ไหมได้ไหม
ได้ระเบิดถังใช้ได้
เดี๋ยวกูจะปาบินเยี่ยมเลยสักเลย
มันไม่ได้บอกกดแข่งมึงก็ใช้เป็นที่
ทำก่อนทำก่อนเฮียจะได้
เดี๋ยวได้
กด
เฮ้ยใครก็ได้อยู่เฝ้าบีด้วยคนหนึ่งสองคนก็ได้ อย่า ตกใจ
กูตาย
มึงอย่าใจร้อน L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 
L ขึ้น L ขึ้น L ขึ้น L ขึ้น
ตายกูห่วงปาระเบิดสุดไง
L มาแล้ววะ
วินนี่ต้องเอาแพ้ได้ ไปไอสองทีตุ๊กแกมึงเอาไปตุยหลังมาเนี่ย ฉลาดมั่งฉลาดมั่ง
ตุ๊กเทนี่แบกทีมเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาวมากยาวมาก
เอลมามากกว่า
โอ้ ยาวยิง ถังเขียวถังเขียว L L L ตัวนึง
เฮ้ยเฮ้ยบันไดบันได
เจ็บละเจ็บละ
บันไดยาว ไม่เจ็บบันไดยาวน่าจะเหลือเยอะอยู่ โดนผมไปเม็ดเดียวเอง
L นั่นเจ็บละไอตัว IC
อย่าให้มันวางได้อย่างเดียวแหละอันนั้นแหละ
เออสวยโอ้ยสวยมากเลย
A หรือ B A หรือ B
โอ้ย
แกไปตุยหลังมัน
ไอ้นะครับ
พี่ตุ๊กเทหมดแล้วเหรอขอยาคูหมดแล้วเหรอตุ๊กเท เอ้ย เอาวะไอ้ตุ๊กเทมาของจริงวะ
กูนี่ฆ่าไม่ได้เลยเฮียเดินไปตายอย่างเดียว
ระแวง
มันกล้าไอ้เหี้ย
ไอ้หัวแดงอีกแล้ว
เฮ้ยอยากได้มูลามัวซ่า มูลามูลาซ่า
มึงพูดภาษาเฮียแล้วมึงเนี่ยไอ้ชาติ
เอาละ
เหี้ยอะไรมึง
ชาติ ไอ้ชาติไอ้ชาติชาติชาติ
พี่เปรมแลกปืนกัน
มาขึ้นมาขึ้นมาห้องไม้เดี๋ยวกูกันฮะ
เออช้างมันไม่แลกแล้วไปเลย
เอาแล้วมัน
มาห้องไม้ดิ
ของหมายกูเออมึงอยู่สองคนเดี๋ยวกูช่วยพี่เปรม
โอ้เอเข้าละ
เฮ้ยตกใจ
เอเข้าละเอเข้าละ
บีก็เข้าแล้ว
โอ้มึงเดินเขาไปลงตีน
ชาติ
ตายหมดเลย
เอาเฮียโอ้ยมุนมุน
แหมบัวแต่กูมุ่นไอ้เหี้ยมึงก็มุ่น
ทำเอไปไหม
smoke A smoke A วิ่งเข้าหลัง A ไปวิ่งเข้าหลัง A เข้ากลางแล้วไปวิ่งเข้าหลัง A
สวย
โอ้ ไม่ตายวะเฮียไม่ได้ใส่หัวสุนมาที่ว่า
กูใส่มา
กูรู้แล้วทำไมกูยิงไม่ค่อยตายเลย กูได้ใส่หัว
หัวกระสุนมึงไงหัวกระสุนไม่มี
เนี่ย ตัวหักเจ็บละ
เฮ้ย
ผมไอตัวนี้ผมยิงไว้หรอไอตัวนี้ผมยิงไว้หรอ
เฮ้ยเล่นดีๆป่ะ เดี๋ยวมารวมพลกันที่ห้องไม้ก่อนมา วางแผน
ไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ยไม่มีใครฟังกูเลย
ไปดูเอแล้ว
ช่วยพี่เปรมดีกว่า
ไม่ฟังแล้วพูดมาก
ช่วยพี่เปรมเลยพี่เปรมช่วยวะ
พูดมากไม่อยากฟัง
ให้พี่เปรมมาวะ
พี่เป้มพี่เป้มเอามีดลอยสักตัวดิ
ตังเอเยอะเอเยอะเอ
สวย สโมกเอมึงวิ่งไปไหน
วิ่งไปตายดิ
เดมอนนิกโอ้โห
โอ้เฮียหลังกู
โคตรเกลียดซีรีส์นี้เลยแม่งแบบมองไม่เห็นน่ะ เราต้องเก็บเงินซื้อแว่นแล้วเอ้ยไม่ใช้ไม่ได้ ตุ๊กเทเขามาของจริงเหรอครับ พี่บูมที่ไหน ห้องไม้ปะ
ตายแล้วตายแล้ว
พี่ห้องไม้ห้องไม้เอ้ยห้อง L ห้อง
แม่ง
L ห้อง L
มีวันอีกมาจากไหนไม่รู้ยิงพี่ตาย เออ
กูเนียนกูเนียน
พี่เปรมมีกู้ไหวปะ
เฮ้ยอีกตัวนึงเหรอ
ไม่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 
สวยสวยสวยเสร็จแล้ว ไอ้เทียไม่ฆ่าตัวตาย
เฮ้ ย ควายเฮียมึงเดือดร้อนตัวเองฉลาดนะ
มึงอะด่าเขามึง06ไอ้เหี้ย
06
โอเคไงสัตว์
กูก็ไม่ต่างอะไรจากมึงอะกู16
โอ้ยเบอร์พี่สัตว์ไอ้สัตว์หน้าเด้งไอ้เฮีย
เอไวเอไวเอ
กูหน้าเด้ง
เอไวแล้ว
มันอ้อมไปกลางแล้วอ้อมไปกลางตัวหนึ่ง
กลางเหรอกลางเหรอ กลางพี่บุ๋มดูอยู่เว้ยกูหน้าเด้งเย็ดแม่เอ้ยตกใจเอ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
มันแตกอะ
พี่เปรมเห็นปะ สวยพี่เปรม
อุ้ยน้องบูมเจ็บเนี่ย
โอ้โหเจ็บเจ็บแล้วมิดไดบูเจ็บแล้วเมื่อกี้
แตกวะ
แต่ก็ยิงไม่โดน น่าจะเจ็บหนักอยู่หรอมั้งผมก็ใส่หัวกระสุน ฉายาอีก วางตุกเทบอก
ฉายาอะไร
สไนหนึ่งสไนหนึ่งสไนหนึ่ง
ตัวไหนตัวไหนอ่ะ
เอาก็ damage
เอ้ย
โอ้โห
ระยะไกลบวกหนึ่งไงสไนหนึ่งอ่ะ
เดโมนิกหลังขวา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 
สวย
ที่วางที่วาง
โอ้โห
โอ้87
มันนั่งยืนรอ
เฮ้ยดูตัวมันดิตัวมันสายอ่ะวึบวึบวึบ
มันชาล็อกอ่ะไปแล้วไปบุกหลังไอ้เหี้ยใครจะยิงทางแล้วตกใจเลย
เฮ้ยพี่บูมใจเย็นพี่บูม
กลับแล้ว
เยอะเยอะเยอะ เก่งไม่กลัวกูมาเยอะแค่นั้นแหละ
เปิดแรกพี่นะ
ฮะ
เล่นรัก
ทำไมยิงมันไม่ตายว่ายิงแม่งโดนทั้ง30 นัดไอ้เหี้ยไม่ตาย
เฮ้ยหมา L L ขึ้น L ขึ้น
ความผิดอยู่ที่กูไม่ใส่หัวสุนใช่ไหมล่ะ
สวย เอ้ยไม่ตาย พี่บูมเอาเลยเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เดี๋ยว
L พี่บูมเอามูรามาสามมาจากไหนวะ
เติมเนี่ย
เติมเลย
เติมมันมีขายเหรอ
7 วัน
หลังมาหลังมาหลังมา
อืม เสียไปแค่นี้
ห้องไม้ห้องไม้
ไม่ช่างมันเถอะแค่มีดหน้ากระโปงหมาเหี้ย
เออ
สนใจหรอก เนี่ยอย่างผมเนี่ยใช้น่ะ
แต่
M7 น่ะมีดตำนานโธ่
พี่อ้อมหลังไว้เร็วเร็วพี่เร็วหูไม่ใช่ทางนั้นทางห้องเอวโอ้โห
ก็ไม่บอก
พี่เปรมร้องเลยพี่เปรมร้องเลย โอ้โหไม่ทันแล้วพี่เปรม
ระเบิดแก๊สไปดิ
บอกอ่ะ
พี่เปรมใจเย็นพี่เปรมอย่าโลภ
เอ้ยหัวแดงแล้วนะ
มีระเบิดปะระเบิดปาเลย เอ้ยหน้าแดงอีกแล้วหน้ากากไว้แม่งโคตรถึกเลย
แต่กระสุนเตรียมพร้อมที่จะสู้รบ
สวยอีกตัวหนึ่ง
เย็ดเค
เอาตายหมดแล้ว
เฮ้ยสวยว่ะ
เราต้องลีลานั่งสับ
ฟุกฟุกฟุก
เฮ้ยทำได้ไงวะ
โยกนั่งสับโยก
โอ้โหกูไม่ได้ช่วยทีมเลยกูให้ทีมแบก <laughs> ดูดิ ไอ้เหี้ยสโมกเอยิ่งหนัก
เปล่าผมไอ้นี่กินข้าวอยู่ด้วยเล่นด้วย
ขอแก้ตัว
เออกูข้อแก้ตัว
พี่เปรมอยู่เนี่ยแหละเฮ้ยอ๋อมันเห็นหัวมันมาแล้วอ๋อไม่ใช่
เอมาเอมา เอมาแล้วเอมาแล้วเอมาแล้วไอ้เฮียช่วยกูมั่งก็ได้ เอมาเอมา
ไหนเอมาไม่เห็น
ไอ้เฮียเมื่อกี้ปาระเบิดตุ้มตามตุ้มตามไปเลยเฮียเนี่ย
โอ้ไม่ถึงโอ้ยถึงอยู่
เอาเยอะแอล
L ผมส่องอยู่
โอ้ยเฮียยิงไม่ตายเว้ยอีตัวแจมฝั่งนู้นอะ ตัวแจมฝั่งนู้นอยู่หลัง เอหลังเออะตัวแจมอะ
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดเฮ้ยเหี้ย
หลัง
ไอ้เหี้ยแม่งแบบโป๊ะโป๊ะ <laughs> โคตรโหดเลยเหี้ย
หลังเอมั้งตัวนี้หลังเอมั้ง
นี่พี่ไหนวะ
ปล่อยเรามี3ตัวเรามี3ตัวปล่อยเวลาเลย
โหเจ็บละเจ็บละ
ปล่อยเวลาเลยอย่าไปดันเลยพี่
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ปล่อยมันมาหาเราไม่ต้องไปหามัน
หลังเอแล้วล่ะ
พี่บูมอยู่หลังเอแหละดูเอา
ตัวแจมเราไม่โหดเหมือนตัวแจมเขาเลยเนาะ
เออตัวแจมเราไม่ถ่วง
ครับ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 
Willy วิวโคตรถ่วงอ่ะดูดิ ตาย9แล้วนะ ตายทุกรอบอ่ะ สวย
เปล่า ที่ว่าผมไอ้นี่
ไอ้นี่มันไกลอ่ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะก็ไม่มีอะไร
เอออ่ะ
นะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ